สวัสดีครับน้องครับ มาแกงไก่ครับผมมื้อนี้แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองเนาะครับนี่ อันนี้ก็หน่อไม้ส้มที่เราเฮ็ดไว้นะครับผม เดี๋ยวมาสับไก่ก่อนนะครับ ไก่บ้านเฮาแหละครับพี่น้องครับ ไก่เหลือจากมื้อนั้นนะครับผม อ๋อเฮ็ดเครื่องโตก็กินบ่หมดแล้วครับ
มือปากนี่ นั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้
มีดอยู่ได้นะมีด
อืมเดียวเอา เอาใครทิ้งก่อนเอาดูซิ
แกงใส่หน่อไม้ส้มแซ่บๆ
เอาน้องแท็กเตอร์น้องแท็กเตอร์วนปาก
มาอยู่
มาดิแปลง
แม่เสร็จแล้ว
มันปาก ปิดประตูปิดประตูเอาสายเข้าออกไปก่อน ว่านเร็วๆ ล้างแปรง ล้างดี แปรงห้อยไว้
เออมันเต็มหน้าเต็มเต็มตา
เอาแปรงไว้
นี่แหละที่เป็นอะไรที่น่าตลก แทงรถแท็กเตอร์อยู่ข้างล่างครับ ไม่ แท็กเตอร์ไม่ได้เอามา มานี้ เอาว่างก่อน เจ็บ
พามาตรวจเฉยๆใช่ไหม ไม่ใช่
แม่รอน้องเหรอคะ
เรียบร้อยแล้วครับอันนี้บัดนี้ตำเครื่องครับ
ค่อยมีฟองแหม
ต้องสิมาตำเครื่องนะครับบัดนี้
กำลังถูให้มันมีฟองมันไม่มีฟอง
เครื่องเท่ากับมีพริก พริกสดพริกแห้งก็ได้ครับ แต่ว่าพริกบ่ต้องใส่หลายเพราะว่าหน่อไม้เนี่ยมันเผ็ดอยู่แล้วเนาะ
เร็วๆแล้วพ่อร้องทำไม ถูของตัวเองอย่ามาถูน้อง
พริกตะไคร้
แล้วว่ามันมีเสียงก่อนจะวางให้ดู ถูออก หันมา
เนาะ บัดนี้หน่อไม้เราจะเอาไปล้างก่อนนะครับเพราะว่ามันสิส้มแรงครับ
ว่าอย่าเพิ่งเปิดแต่งตัวให้เสร็จแล้วค่อยเปิด
ถ้าไผมักส้มนี่บ่ล้างก็ได้ครับแบบส้มๆเลย เอาไปล้างนะครับพี่น้องน้ำสองน้ำครับ มาครับพี่น้องบัดนี้ ถึงขั้นตอนเฮ็ดแล้วครับบัดนี้เราก็เอาไก่มาคั่ว คั่วใส่กับเครื่องที่เราตำนะครับผม แล้วก็ใส่เกลือจักหน่อยครับ คั่วให้มันหอมๆจักหน่อยครับผม ต้องขัวก่อนครับ ขัวหอมได้ที่แล้วครับเราก็เอา น้ำครับน้ำล้างโคกเข้าแหละครับเทลงไปเลยครับ เติมน้ำอีกจักหน้อยครับ ครับลงไปบัดนี้ น้ำเดือดแล้วเราก็เอาหน่อไม้ลงไปเลยครับ ครับผมเดือดแล้วพี่น้องเราก็เอาหน่อไม้ส้มเรานี่ครับที่เราล้างไว้เมื่อกี้นะครับ เอาลงไปเลยครับ เฮ็ดง่ายๆครับผมได้กินอีสานบ้านเราบ่ได้ยากครับ คนให้เข้ากันจักหน่อยครับผมบัดนี้ก็ ให้มันหน่อไม้สุกเราก็มาปรุงรสเด้อครับบัดทีนี้ก็ปรุงรสก็สิมีปลาร้าน้ำปลาผงชูรสแค่นั้นล่ะครับแล้วก็ สุดท้ายเราก็ใส่อั่นผักอีตู่เนาะครับผม ให้มันหอมหอมครับ รับรองแซ่บแน่นอนครับผมสูตรนี้ ผู้ใดสิขัวหน่อไม้ใส่กับไข่นำก็ได้ครับผมบางบางหม้องเนาะ บรรยากาศหลังบ้านครับหลังบ้านพัก เอาพี่น้องปรุงรสครับบัดนี้เนี่ย ผงชูรส ชูรสน้ำปลาครับ กับปลาร้าอีกจักหน่อย อู้ได้ที่แล้วครับบาดนี้ได้การแล้ว หอมครับหอมหอมเลย เหลือแต่ผักอีตูครับผม
ไม่เอาไม่เอาไม่ควรกันนะ
ลองซีมมึงก่อนนะ อืมก็ดีแล้วครับเอ้ยปรุงปรุงมาที่นี่ปรุงครับ
มันต้องกินหน่อย
แล้วก็ไปแจก
มันใหญ่แล้วฉันจะยัดเข้าปากกินได้ยังไงปะถูกแล้วมันนั่งตรงนี้ทำไมเทงเกอร์
แล้วก็ดู พ่อ
ครับผมมากินเลย
เอาเกอร์ไปนั่งกับพ่อ แม่เติมนี้ให้พี่วา
จะนั่งตรงไหนล่ะ
ไหนอ่ะ แอมเกอร์ มานั่งตรงนี้ไป โอ้ย เอาไปเก้าอี้
อ่ะนั่งตรงนี้
นั่งเปล่าๆก็ได้
นั่งลงกินเลย เออ เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวครับผม แกงหน่อไม้ส้มครับแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม นะเรากินง่ายๆครับ กินเลยนะถ้าใครไม่กินนะเห็นไหมเพื่อนเขาดูอยู่นะ ต้องกินให้หมดนะ
ดึงเก้าอี้เขียวบักแทงออกมาให้วาวานั่งดีๆดิ มันจะถอยความให้
ลุกขึ้นก่อนแตง
เข้าไป นั่งลงกิน
กินไข่มาพ่อทำอันนี้ให้ ทำไข่มา
อะไรอ่ะ เด็กเด็กเด็ก
เอาไหมไข่ให้พ่อแบ่งให้ไหม เอาไหม มันยังไม่แพลนจะไปใช้บ่
บัว เป็นหยัง
ว่าพี่เจมันชวนเขาไปสุรินทร์
เป็นหยัง
วันเกิดแทงเกอร์ ไม่ใช่วันเกิดลูกเกด
มันเกิดมันมันสิเขาไปไหว้พ่อกับแม่ซื่อๆไปบ่
หนูอยากให้ไปมาก อยากรวมครอบครัวให้หมด
บัว
ก็จะไปมากอ่ะ ฉันก็อยากไปมาก
พี่ พี่ไปคนเดียวก็พอ มันมีมันมีสามคนแล้วแทง ถ้าไปสี่คน
ไปที่คนไหน
จับกินเลยครับ
นะ
มันเยอะแล้วมันพี่ต้องไปอ่ะเพราะไอ้แทงอ่ะดื้อมาก ดื้อจนพี่ จะหมดแรงตีแทงเกอร์แล้ว
อ้ามเลยครับ
แทงเกอร์คิดว่ามีรถใครมา แทงเกอร์ เก่งเก่งมากเลยนะแทง แม่ทำไมว่าวานมีพระเจ้ามาให้หนูกินข้าวด้วยเหรอหนูกินข้าวทั้ง ทั้งตอนเช้าหมด ทั้งตอนเที่ยงหมด
วันนี้ก็กินให้หมด
แต่จะดูดิเยอะอยู่แต่หนูก็กินหมดเดี๋ยวไม่หมด
แม่เทไม่หมด ดี๋ยวแม่จะเทให้หมด
ไม่ให้ให้หมด
เทอะไรให้หมดคะ
เทโจ๊ก
ไม่เอาฉันไม่กิน
ทำไม
ฉันไม่กินเยอะมาก
กินเยอะๆเนี่ยมาสวยๆมันเด็กขาดสารอาหาร
มันก็กินไปเยอะแล้วแต่มันก็ไม่มีอาหารเท่าไหร่เลยนะ
งานจะเอาไปได้
กินหลายวันกินหลายปีกินหลายวันกินหลายปีกว่าจะกว่าจะอ้วนปะโถเอ้ย
มันดาวอะไรเนี่ย ฉันก็ยังไม่ยินเลย
มันก็ตักกินครับ
ครับ
อืม
กินดิ ตักกินเลยนะไข่นะ อืม คำโตๆเลยเร็ว อืม โอ้
ส่วนของพี่ก็จะมีเป็น พวกหมูอันนี้ไง
อืม
หมูยออร่อย
บอกให้เวลาเวลา
แม่น้ำอะไรอะที่แม่กินตอนตอนที่ยังไม่ได้มาชมให้หนูอะ น้ำอะไร เชอร์รี่ปิกเหรอ
ตักกินเลย
นางก็จ้องดูโทรทัศน์
กิน
เอาน้ำหน่อย
เอาอีกนิดนึงได้ไหม มันน้อยเกินว่ะ
ได้ไรเย็นนะ
กินดีไหมวะ
เอาออกเอามือออก
แล้วก็ยังไม่หมด
เอาอีกไหมล่ะ
โอ้ยไม่เยอะ
เออพอละ
เอาโจ๊กอีกไหม
เอาอีก
เอาอีก
เอาอีก ใช่ไหมแทง เอาอีกเนาะ
ได้
แค่นั้น เอาอีกว่าแทงพอละล่ะ
มันก็เอาอีก
กินก่อน กินให้หมดก่อน หมดแล้วเดี๋ยวจะเทให้อีก
กินหมดเหรอ
ให้มันหมดก่อน
อืมเกือบหล่น
ไม่จับไว้หรอ
เกือบความ
อืม
งั้นก็กิน กินคำโตๆเหมือนพี่
แล้วเลือก มันจะเป็นน้ำแข็ง แม่มันจะเป็นน้ำแข็ง
อืม กินกิน
แม่
อร่อยไหม อืม
แล้วก็เป็นแมว
จับกินเลยไข่นะ
ไม่แมวอ่ะ
ยังไม่อิ่ม
ยังไม่มีหมอ ยังไม่มีหมอเนี่ย
กินแล้วว่า
แล้วก็เป็นแมวแม่
ฮะ
แม่ก็เป็นแมว
มันก็กินแล้ว
แล้วก็เป็นแมว
เป็นแมวอะไร แมวไม่ตักกินไม่กินหรอ
กินอยู่
อืม อืมตักกินดีๆ ตักคำโตๆหน่อย
เหมือนที่มาว่าเมื่อกี้ก็ไม่กินด้วยเนี่ย ทำคำอะไรอ่ะคำปะเตะแบบนี้เหรอ ดูนะแทงคอยดูนะคอยดูนะ นี่คำแบบนี้คำแบบไหนก็ได้
ฮะก็เป็นแมวได้ กินแล้ว
เป็นแมวอะไรทำไมต้องเป็นแมว
แมวมันก็ลองเหมียวปะโถเอ้ยเป็นแมวหรือลิงกันแน่เนี่ย
อืม มันก็เป็นแมว ก็เลยบอก มันก็ปวดแล้ว
แห้งกัน แห้งตายตาย พี่รู้สึกว่าอยากใส่
แม่มันเป็นแมว โอ้ยใจใจ
มากินมา
มา
ไอ
ป้าดู ดูนางนางไม่ยอมกินนางเป็นแมว
มากินดิ
มันก็เป็นแมว
อืมเป็นแมวเนี่ย
เป็นแมวก็ไม่ต้องกินข้าว
แมวต้องกินปลานะ
กินน้ำแดง
อืม
เนี่ยอันนี้ก็คือปลาหมดเลยเดี๋ยวแพรกินปลาเนาะกินปลา
เร็ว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  ปลาแฮมเกอร์ มันเป็นปลาแฮมเกอร์
กินเหรอเร็ว
อาย ฉันเอามาแม่ละ
มันก็ ทำมือ ทำแบบนี้ทำข้างเดียว
มันก็ตักกินไม่ได้ เออ
จะเอาปากงับเหมือนแมวเหรอแทง
ไม่เอาเอาเอา
แมว และใครสอนพวกนี้ไม่อยากกินมันก็ต้องกินอยู่ดี
ว่าไป
พี่ก็รู้สึกว่าไม่
ไป ว่า
ไม่รู้ไม่อยาก
ตักกินเด้อ
ไป มันตักตัว
พี่ก็จะกินหมดแล้วเด้อ กินเร็วกินเร็วเร็ว เด็กน้อยแข็งแกร่งกว่า
บอกท่านผู้ชมดิ ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อย เร็ว
จริงฮังเกอร์ด้วยนะ
อืม
พูดด้วย
บอกเร็วๆ หันไปแล้วบอก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของคุณพ่อหนูด้วยนะคะเร็วๆ เร็วๆแบตจะหมดแล้วเนี่ย
กดไลค์ให้คุณพ่อหนูกดไลค์กดแชร์ให้คุณพ่อหนูด้วยนะคะ
พูดดังๆพูดใหม่พูดดัง
ค่ะ
ๆหันไปดูกล้องแล้วก็บอกนะ กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ให้ช่องของพ่อหนูด้วยนะคะ
ให้ช่องของพ่อหนูด้วยนะคะ
เราพูดใหม่ทีนี้พูดให้เต็ม
กดไลค์กดแชร์ให้คุณพ่อหนูด้วยนะคะ